ยายทอดขนมจีนใส่ไข่เด้อนี่เด้อ จวด ทอดขนมจีนใส่ไข่ จวด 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 เดี๋ยวมันยังไม่แข็งตัว มันบ่ทันได้แข็งตัว แข็งตัวค่อยจะพลิก ค่อยจะพลิกมัน สูตรใหม่ สูตรใหม่ มิติใหม่ ทอดขนมจีนใส่ไข่เด้อนี่เด้อ เดี๋ยวขอจานมาไว้เอาก่อน ไม่ได้เอาจานมา แป๊บเดียว จานมาแล้ว เดี๋ยวยายจะพลิกก่อน ยายจะพลิกก่อน มันแข็งตัวหรือยัง โอ้โห ยังไม่แข็งดี พลิกยังไม่ได้ เออ พลิกปึ๊บ เออ ว้า เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว สวยแล้ว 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 สูตรใหม่ บ่มีคนพาเฮ็ดดอก เฮ็ดเอาเอง ทำเอง คิดเอง หั่น บัดนี้ เป็นแผ่นน้อยแล้วบัดนี้ เป็นแผ่นเล็กแล้วบัดนี้